ของบ้านเนี่ยที่บ้านกันเตอร์เนี่ยบ่ปิ นี่เนี่ยการพอข้าวโพด อ้าวซ่อนโลทวะถ้าคือ เมื่อก่อนใหม่นะแต่ว่าสตาร์บอดี้กะ หืม เอาพวกนี้เหมือนบ้านเห็นเนอะ แต่นะ เอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาถ้วยเอาจานใส่กระสอบแล้วมือ
เมื่อยเนาะ
อืม กิโลนะกิโลพี่น้องโมที่เอาเขาเขาโคกาเตกาลาโลเวียน่ะ เนี่ย เจมเนี่ย
ได้กะ
เอาพวกเอาเนี่ย เสื้อเธอมีกี่ตัวมีตัวเดียวนะกะ ชุดเดียวนี่เนาะ ไม่ใช่นะเพื่อมันยากาศนะไม่ใช่มาซ่อมรถซ่อมลานะ มึงก่อน ฮะ
โอ้ยโอ้ไปเลย
เป็นยังไงนะมันดีนะ เมื่อมาอะไรวะเฮ้มาเกเทโลเทละ
สมาร์ทโฟนเลย
เพราะนั่นคือลูกค้าได้เปิดป่ะ หืม มาเนี่ยบอก แล้วก็นี่ดอกแค่ลูกกันเนี่ยตอนเราสมบัติดูคูแล้วเนี่ย จะตายนะ ตายไม่ได้เนี่ยมีนอนลูกเลยเนี่ยอุตอเค แม่ นี่มันคืออะไร เออยังไงไอ้หนุ่มมามา อืม นี่เราก็ก็เลย
คือใส่เคลิตอ
นี่ก็ไม่ก็ทบ
เดี๋ยวมันมุนนโดซอเลย
แต่มาแกมูเนี่ยมาแกนั่นไม่ซาลุเก โอเคปะคือapa kene เป็นคนขยัน ซอนนี้ซอนนี้เนี่ยโอ้ยที่ เคซาคลีเนี่ย <laughs> ก็ทำไมเนี่ยบอก เอียมันเนาะ
เดี๋ยวมันจะมุดถั่วนี่ไปเลยคอนเบ็ด
นั่นซาเราชกาเบีย
ซาลอชิกาเบ
ชั่วโมงเราโอ้คำเนี่ยเบีย แต่ดาราเนี่ยก็จะชื่อนะมันน่าจะเปรนะ มันจะเปรชูหรือเปล่าก็ยากหรอก
มันใช่เลยอยู่ในเนื้อ อะไรเป็นเหรอ
แต่แม่ชกาเนี่ยมันซาเราเลิกจะปาราเนี่ยโอ้เบนี่ก็
เป็น
อากาศเราพี่นาตาเนี่ย
สปาเต้มาเป็นนักเล่นโตมันเนี่ยจะเป็นเนี่ย
ฮะ มันสบู่แพ้ไหม แต่เราเช็ดเช็ดการบ้านมีสร้างมาช่วยอีสีตัวทองเนี่ยอยากได้เสื้อก็บอกมา เออ เสื้อมือสองมือสามก็ป้อนเนี่ยขอเนี่ยเปิดเล็บเปิดเถอะ แม่เกเงินมาเบียะ
มาดีวะ
ทำไมแล้วเนี่ย เลยก็เย
นี่ก็ทำไมคิด
พอเสื้อเนี่ยใส่เสื้อแล้วก็ต้องเมือบ้านกะ อยู่วันเดียวก็พอแล้วพอเสื้อมาแล้วนี่ ปีบ้ากะเตอ กะเตอเนี่ยโน่พี่ ผู้ใส่เสื้อใส่ ผ้าเพื่อก็เราเดือดเราเท่าใส่กระสอบเขาจะมาเอาเครือมาแล้วก็ เนาะ แม่เนี่ย ไม่ที่โลที่โลแกโลว่าโลเก็บเก็บไป
เอ๊ะเออเอ๊ะ
อืม
ได้รอดจีน่ะ
โลกแกต่อสัวโลนี่บอกกินน้ำมันไอ้รถ นี่นะ เออ ก็โลดอยอย่างเดียวนะกะ
กินเหล้าอะ
มันบอกกินน้ำมันเพราะว่ามันหัวแล้วมันโลเวียนบอกกินน้ำมันแล้ว มาโคใส่โลกาบาโลบวย เนาะ เออมาถ่าย เขาจะถ่ายยังไง เขาบอกเจต่อเถอะโล เออถ้าเขารู้ตอนนี้เขาถ่ายกัน
เฮ้ยไทยกินเลยแต่ว่าเออ มึงน้องมาแค่กินตัวใจเดียว
คนนี้เป็นเบาอยู่ครับเนาะเบาแต่แต่ละ ปีบ้ากาเตอร์นี่
ไม่เอานี่นี่มามันรู้สึก
ตัวไหน
มาขอเนี่ย
มาบ่ มาบ่มาเส
แล้วโอ้จะตื่นนุ้ยดิไม่สู้ไม่สาลือสีเลย บออยู่ มาอยู่บ่ถืออาทิตย์ละ หน้าเตอหน้าตาเป็นรูเป็นบ่หมดแล้ว เออมันหล่อขึ้นน่ะเนี่ย เออ มาทานหน้าปูสุแม่บุโลคิดเตอคิดดีนั่นน่ะ อ่า นี่เบาเป็นคนซ่อมรถเนาะเพิ่งมาฮือมันจ้างกิโลจ้างข้าวโพด มันซ่อมรถทั้งวันทั้งคืน
แต่มึงนอนเลยตลอดเต้นเล่นตัวเลยมึงนอนเลยตลอดเดียว
อืม ใครสนใจก็ได้ครับคนนี้
แล้วเราตัว
ซ่อมรถได้ครับเตะรถนี่เตะได้หมด แล้วก็เอาปีมาเหมือนเดิมนี่
นอนเหลือ
นอนเหลือ ล้อเหลือกระโจกก็เหลือ กระโจกมีสองอันเนี่ยมันเหลืออยู่นะ มันจะหู้บอกอู้จะว่าจะได้แล้วเนาะ อันนี้รถใหม่ครับเนาะ ซื้อมาได้บทถืออาทิตย์ โก้นแล้วโมละ เนี่ยเออ เนื้อบัวมั้
เดี๋ยวแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
เนื้อบัวกันเนื้อบัวละจ้ะ ก็โซเมระก็ละชอย มากี่ข้าวกี่อาหาร มากี่ข้าวกี่อาหาร
อาหารพอฉัน
นี่ก็ได้แล้วบัว อ๋อนี่เปิ้ลอันนี้ขอ ขอหมุนนี่ตัวกะ ฮะ อ๋อ ใส่เลโก้ได้กะ ใส่ตะปูอ่ะ อันนี้ถ้าอันนี้วางที่วางรองเท้ากะ หืม
ที่วางรองเท้า
อ๋อบางคนเนี่ยเอามือวางอ่ะ <laughs> ลงมาก้นอ่ะ